วัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาทักทายเพื่อนๆทุกคนครับ โอ้โหก๋วยจั๊บ <laughs> ทุกคน ไอ้เจ้าก๋วยจั๊บค่ะ จองที่นอนคนเดียวเลยค่ะ นี่ มาดู แพนด้ากับน้องๆ พี่ด้า ดูว่าแม่จะออกไปข้างนอกนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เฝ้าหน้าประตูแล้วค่ะ พี่ม้าด้วย สตาร์ด้วย ไป ไปถามพี่ด้าดิ จะฝากเลี้ยงน้องดูดิว่าจะเลี้ยงให้แม่หรือเปล่า แพนด้า นี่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 ลีลาจังเลยค่ะทุกคน ด้า ไปแล้วนะ นะ ไปไหน โอ้โห ไปแล้วนะ นะ ไปด้วยป่ะ ไปด้วยป่ะ ฮะ ไปด้วยไหม จะไปวัด ไปด้วย ไปไหม ค่ะ โอ้ยต้องบอกว่าไปวัดทุกคน ถ้าบอกว่าไปช้อปปิ้งนี่นะ พี่ด้าจะงอแงค่ะทุกคน เด้อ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 โชว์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  นี่ นี่ ไปเปล่า ฮะ ทุกคนแม่บอกไปวัดพี่ด้าหนีเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ พี่ด้ารู้มากนะคะ ทุกคน เห็นไหม รีบ รีบปีนขึ้นที่สูงเลยค่ะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวแม่มานะ นะครับ นะ พี่ด้าเลี้ยงน้องหน่อยได้ปะ ได้ไหม ฮะ ได้ ได้ปะ ได้ไหม ทุกคนดู ดูคนทำหน้าทุกคน โอ้สายตาเว้าวอน โอ้ย สายตาเว้าวอนจังเลยค่ะทุกคน ไปแล้วนะ นะ เอ้ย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  ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย ทุกคนดูพี่ด้า <laughs> รู้มาก รู้มากค่ะทุกคน พี่ด้าเนี่ย รู้มากจริงๆเลยค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ มาทักทายกันวันหยุดค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่แพนด้าจะเลยไปวัด แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อของด้วยค่ะทุกคน พอดีวันนี้เป็นวันหยุดเนาะ พักผ่อนบ้างเนาะ ผ่อนคลายบ้างเนาะ เนาะ อ่ะ จะให้เลี้ยงแต่แมวก็ไม่ไหวเนาะ เออ โอ้ ขอเวลาเป็นส่วนตัวนิดนึงนะ นะแมวนะ อ่า เอาไม่ได้เลยเหรอ อุ๊ย อุ๊ย จะร้องค่ะทุกคน ดูคนมีคนจะร้อง มีคนจะร้องไห้ มีคนจะร้องไห้ตามแม่ทุกคน ดูมันทำหน้าดิทุกคน อุ๊ย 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 พี่ด้าพี่ด้าเอาเอาเอาอันนี้ไหมเดี๋ยวแม่ซื้อมาฝากน่ะ งอนแล้วค่ะทุกคน ทุกคนเชื่อเรื่องแมวงอนไหมคะทุกคน มีจริงนะคะ แมวงอนเนาะ รู้เรื่องนะคะ ทุกคนเวลาเราพูดอะไรกับน้องๆนี่ดูเจ้าซันต้าอ้าพี่มาไปดูน้องที่กับพี่มา พี่มาพี่มาเล่นกับน้องทุกคน มาค่ะ พี่มาเขาเล่นกับน้อง ทุกคนเขาไม่ทำน้องน่ะน่ะเขาเล่นนะคะอันนี้หยอกกันนะคะ อันนี้คือหยอกนะ แต่อย่างก๋วยจั๊บนะมันไม่ได้หยอกค่ะ มันงับนี่นี่ซันต้ามาแจม <laughs> น้องๆจะพากันติดพี่หมานะคะ ทุกคนจะบอกว่าน้องๆเนี่ยเขาจะพากันติดพี่หมากันมากเลยค่ะ คือ พี่ม้านี่นางยังไงก็ได้ค่ะ ทุกคนแบบว่ากับน้องๆอ่ะ แต่ถ้าเวลาโดนแพนด้าง้างมือนะพี่ม้านี่เสียงจะมาเลยนะคะ ทุกคนว้าวร้องเสียงดังลั่นเลยเพื่อให้แม่น่ะ รู้ไงคะว่าเอ่อพี่ม้าจะโดนนะเงี้ย มาทุกคนมาดูน้องอลิสค่ะอลิสจ้าลิส จ้าอลิสจ้า ลิสอลิสน่าจะค่อยยังชั่วแล้วนะคะ ทุกคนขออลิสอลิสเอามามาคอให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูหน่อยเดี๋ยวเร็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 วอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป น้องอลิสน่าจะก็ยังชั่วแล้วล่ะค่ะ ทุกคนพอดีว่านางเริ่มวิ่งเล่นได้แล้วไม่ซึมแล้ว นี่แห้งแล้วค่ะ คอที่โดนกดจับงับคอ เริ่มแห้งแล้วค่ะ ไปจับจองที่นอนเลยเห็นไหมคะทุกคน สรุปก็เสร็จน้องๆเหมือนเดิมที่นอนนะคะ เออ พี่เพด้าก็ ไม่มีที่นอนเหมือนเดิม ใช่ไหมลูกเหรอ โอ้ยเรื่องยุ่งวุ่นวุ่นมีแต่เรื่องหนึ่งเรื่องน้องเรื่องที่นอนน่ะค่ะ ทุกคนพี่ด้าเนี่ย พี่ด้าไม่มีที่นอนเหรอลูกเหรอเหรอ เหรอ เหรอครับ โอ้ยน่าสงสารแม่ไปแล้วนะคะคนเก่งนะป่าเดี๋ยวแม่อุ้มอุ้มอุ้มออกเดินเล่นรอบหนึ่งนะไปนะ นะ ก็นะไปวัดไปวัดไม่ได้ไปเที่ยวไปวัดนะ หลอกแพนด้าไปวัดค่ะทุกคนนางจะได้ไม่ต้องนั่น ถ้าบอกว่าไปไปซื้อของไปช้อปปิ้งพี่ด้างอนพี่ด้าแม่ไปวัดนะนะ นะ นะไปวัดนะ <laughs> ไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามแพนด้ากับน้องๆนะคะ วันๆก็ถ้ามีเวลาแม่แพนด้าก็จะลงคลิปแบบนี้แหละค่ะลงคลิปเด็กๆอ่ะคือเป็นกิจวัตรประจำวันของเรานะคะทุกคนไม่ได้ตัดไม่ได้ต่อเอาแบบเรียวๆเลยเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยละกันที่แวะเข้ามาดูจนจบหรือแวะเข้ามาพูดคุยทักทายคอมเมนต์เข้าเข้ามาค่ะถ้าคอมเมนต์ไหนแม่แพนด้าไม่ได้ตอบหรือว่าไม่ได้ เข้าไปอ่านนะคะทุกคนก็ยังไงก็ อ่ามาตอบในไลฟ์เอ้ยมาตอบในคลิปนะคะ เพื่อนๆ ก็ขอบคุณนั่นแหละค่ะ ขอบคุณที่ติดตามแพนด้ากับน้องๆนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายพี่ด้าบ๊ายบายลูกบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับไปแล้วค่ะทุกคนดูตาโตที่หน่อยอุ้ย